เกษตรร่ำรวย ช่วงโครงการพลิกฟื้นผืนดินเกษตรกรไทย สนับสนุนโดย a m i n a c พอฟาโวเพื่อการทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะพามาดูเทคนิคการปลูกอ้อยด้วยรถปลูกนะคะเขามีเทคนิควิธีการอะไรทำให้อ้อยขึ้นดีค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสักนิดนึงค่ะ
อ่า ครับผมสำรวยไกรสั่งครับ
ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
ที่ อยู่หาดเจ้าอมครับ
บ้านหาดชะอม
หาดเจ้าอม
อำเภอขานุกำแพงเพชรนะคะ
อำเภอครับผม
รู้สึกว่าจะปลูกอ้อยกันเยอะมากเลยที่นี่
เยอะ
ลุงรวยปลูกอ้อยอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ทั้งหมดที่นี่ก็22ไร่
จ้ะ ทั้งหมดเลยเนี่ย22ไร่
22ไร่เนี่ยแปล
แล้วที่ ในพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยล่ะคะกี่ไร่คะ
ที่นี่ที่เรายืนอยู่นี่ทั้งหมดที่22ไร่
22ไร่
อ่า
อ๋อแล้วเป็นอ้อยปลูกใหม่กี่ไร่คะ
12ไร่
อ๋อแค่12ไร่ที่เหลือเป็นอ้อยต่อ
อ้อยต่อ
ใช้รถปลูกเหรอคะ
ใช้รถครับ
อ๋อมัน
รถหมดเลย
ใช้รถทั้งหมดเลยค่ะแล้วเดิมที่เราเคยทำอ้อยมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาใช้รถปลูกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเราปลูกลงไปลึก
ค่ะ
ถ้าฝนตก
อือฮึ
ปุ๊บมันขังมันก็จะพาให้เสียถ้าน้ำฝนตกเยอะอย่างติดกันเลยทั้งวันทั้งคืน2 วันทั้งคืนขังร่องถ้าน้ำออกไม่ทันคือว่าเสีย
ไม่ขึ้นเลย
มันจะเน่าไปเลยถ้าปุ๋ยบางคนเขาใช้ปุ๋ยยูเรียรองพื้น
อืม
ถ้าฝนตกเยอะมันจะเน่า
อือฮึ โอ
มัน้เน่า
เน่าต่อ
เน่าแล้วก็นี้มันไอ้ตามันเนี่ยจะหลุดไปเลย
หน่อเน่าเลย อ๋อเขาเรียกว่าตามันเน่าใช่ไหมตามันฝ่อ
ตามันเน่าไป ฝ่อมันหลุดไปเลย
อ๋อค่ะ หลุดไปเลยถ้างั้นก็ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยเสีย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปลูกใหม่ไหมคะ
ปลูกใหม่ครับ
โอ้โหลงทุน
ลงทุนเนี่ยน้องสาวปลูก200กว่าไร่
สองเด้ง ที่ไหนอะ
เนี่ยที่ฟากดงคูเนี่ย
ค่ะเป็นไงบ้าง
เสีย <laughs> ตอนนี้ปลูกใหม่ <laughs> ก็ฝนมันตกที่ตกติดกันเลย3
เพราะอะไรอะ
วัน 4 วัน
ปลูกพร้อมๆเราไหม
ก็ปลูกก่อน
ปลูกก่อนเราหน่อย
ปลูกก่อนเสร็จถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นประมาณอย่างนี้แล้วถ้าอีที่ไม่เสียที่มันอยู่บนก็ไม่เสีย
ๆเยอะไหมคะ
ก็ประมาณสัก50-60 ไร่
โอ้โหลงทุนใหม่ไม่ใช่น้อยเลย
ที่เสีย ลงทุนไปเป็นแสนทั้งปุ๋ยทั้งพัน
อืมเขาใช้ปุ๋ยอะไรคะพอทราบไหม
ก็ที่เขาลองพื้นใช้ยูเรีย
ใช้ยูเรียรองพื้นเลยแล้วของลุงรวยที่เราเห็นอ้อยมันขึ้นดีอย่างเงี้ยใช้อะไรอะคะ
คราวนี้เขาก็แนะนำมานะเขาว่าลองใช้อามิแนกลองมาปลูกลองพื้นดูไม่ต้องผสมยูเรียเอาล้วนๆเลย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ อา
ก็ผมก็เลยลองดูแล้วมันก็ขึ้นสวยผมก็ พอใจอ่ะ
อ้าวหนูเห็นว่าตรงนู้นเนี่ยที่ที่มันต่ำๆมันก็
ต่ำคือว่ามันก็ยังไม่เสีย
เออ
ไม่เสียเหมือนยูเรีย ถ้าเป็นยูเรียปุ๊บมันจะร้อนมันแรงกว่าแล้วมันจะเสีย
เออ โอ้เหมือนของน้องสาวใช่ไหมคะ
น้องสาวขังอย่างเงี้ยขังเงี้ย3 วัน 4 วันผมมาดูน้ำไม่ออก
อือฮึ
ผมก็กะว่าเสียเหมือนอย่างน้องสาวคราวนี้มาดูแล้วน้ำมันแห้งไม่เสียก็พอใช้ได้
จ้ะ เออ
<laughs> ใช้ได้เนี่ยเป็นแอ่งเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่เสีย
ขึ้นหมดเลยไม่เสียเลย
ไม่เสีย
โอ้โหอันนี้นี่ในพื้นที่12ไร่เนี่ยลุงรวยใช้อะมิเน็กกระสอบเล็กๆ25โลไปกี่กระสอบคะ
17กระสอบ
ถ้าเป็นกิโลก็ได้ประมาณ400โลเนาะลุงรวยเนาะ
400 โล
โอ้โหแล้วถ้าเป็นปุ๋ยเคมีล่ะคะ12ไร่ต้องใช้ถึง600โลถูกไหมคะ
ใช่
โอ้โหแตกต่างกันต้อง200โลเชียวเหรอ
200 โล
แล้วมันสู้ได้ไหมอะเราใส่น้อยกว่า
มันก็สู้ได้ครับเพราะมันดีกว่า <laughs> มันดีกว่า <laughs> มันดีกว่าก็ต้องสู้ได้
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อ
คือว่ามันน้ำหนักมันน้อยกว่าแต่คุณภาพมันดีกว่ากัน
อืม โอ้
มันก็เราก็ใช้ได้
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะโอ้โหถ้าอย่างนั้นตอนที่คุณลุงรวยซื้อเนี่ยที่เขามาแนะนำเนี่ยนะคะ
สู้ได้
คิดว่ามันแพงไหมอะมิเนกอะ
ตอนแรกเลยก็ผมก็คิดว่า
ทีแรกเลย
แพงว่าเอ๊ะมัน50 โลมัน600นี่มัน25 โล25 โล450
จ้ะ
คราวนี้ก็เขาบอกก็ดีลองเหอะเขาใช้กันเยอะก็ผมก็ลองคือว่าไม่ว่าไม่แพงฮะ
ลองเลย อือฮึ
ก็ลองใช้ดู12 ไร่ลองดูที่มันจะดี
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็ว่าถ้าดีก็ต้องใช้
อือฮึ <chuckles> แล้วในตอนนี้ล่ะคะพอเราใช้มาแล้วเนี่ย
<laughs> ใช้มาแล้ว
มันดีไหม
ดีครับคราวนี้
แล้วมันแพงไหมคะจากความคิดตอนแรก
ของดีแล้วก็ว่าไม่แพง
อือฮึ
แล้วก็ว่าของดีไม่แพงอะใช้ว่านะเขาใครเขาว่าไม่ดีเราลองใช้
ใช้เลยใช่ไหมคะ อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาก็ต้องมาดูเราเอ้ยดีเว้ยเดี๋ยวก็ต้องเขาก็ต้องเอา
เออ
ต้องเอาอย่างเรา
เอาต้องเอาอย่างเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โหดูแล้วนี่ณปัจจุบันเนี่ยลุงรวยมีความมั่นใจแค่ไหนว่าโอ้ยดูแล้วมันสภาพนี่มันโอเคไหมอะไรยังไงอะค่ะอ้อย
โอ้ยโอเคครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
มันก็แน่นดีการขึ้นการอะไรคราวนี้มันยังขึ้นไม่หมดดีเพราะมันส่วนลึก
การขึ้นการ อืม อือฮึ
ส่วนรถปลูกมันลึก
อ๋อถ้าใช้รถปลูกมันจะลึก
คราวนี้มันกว่าจะดันดินขึ้นมาอะไรเงี้ย
อือฮึ
มาทีนี่ขึ้นมาสูงนี่ที่ไหนตื้นหน่อยมันก็ขึ้นมาไหนลึกหน่อยมันก็เพิ่งจะแทงขึ้นมา
อืมแต่ขนาดน้ำขังแล้วก็ยังไม่กระเทือนเหมือนของ
คราวนี้ ไม่เหมือนของน้องสาว
อืม
น้องสาวนั่นเสียหมด
อือหือเสียไปเยอะเลยไหมคะ
เสียเยอะ
ลงทุนใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ลงทุนบอกโอ้โหหมดไปแสนสองแสน ลงทุนใหม่หมด
ทิ้งเงินเลย
ทิ้งเลยทั้งปุ๋ยทั้งอ้อยพัน
<laughs> ทั้งท่อนพันธุ์ทั้งปุ๋ยที่ลงไปเลยนะคะถ้าอย่างนี้แตกต่างกันถึง200โลเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยคิดว่าถูกกว่าไหมคะ
<laughs> ครับลงไปหมด มันก็คิดว่าถูกกว่า
อือฮึ
ใช้ได้
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้
แล้วถ้าเราเห็นเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยหน่ออ้วนอั้น ใบเขียวดีสวยดี
ใบเขียวดีแล้วก็มันหน่อมันอั้นดี
อือฮึ
แล้วมันขึ้นดีมาดูโดอั้นดีก็บอกใช้ได้อย่างน้อยไร่ก็ตั้ง20 ตัน
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ
20 ตันเนี่ยนะลุงรวย
20 ตัน
ขั้นต่ำเหรอคะ20 ตันเนี่ย
ขั้นต่ำ
โอ้โหทำไมมันดูแล้วมันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือว่าไอ้มันจะไอ้เผือกนี้มันจะลำใหญ่ เผือกนี้มันจะโตแล้วลำมันจะอ้วนแล้วมันจะลำใหญ่แล้วน้ำหนัก
อืม เรารู้ได้ไงว่ามันจะลำใหญ่อะ
มันคันนี้หน่อมันใหญ่นะลำใหญ่คันนี้ว่าเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยกระตุ้นคันนี้มันก็จะใหญ่ลำใหญ่แล้วน้ำหนักมันจะมากกว่า
โอ้ อืมคือดูแล้วเนี่ยจากประสบการณ์นี้โอเคเลย20ตันขึ้น
ไอ้อย่างที่เขาไป ดูประสบการณ์ที่ผมไปดูมาคือว่า
ค่ะ
ลำไม่ใหญ่แต่ลำเล็กแต่เขาน้อยแต่เขาก็ยังได้
จ้ะ อือฮึ อืม
เขาเปรียบเทียบกันว่าคือเขายังได้แค่อย่างไร่ร่วม20 ตันแล้ว
อืม
เราน้ำหนักถ้าลำใหญ่สูงนะ
อือฮึ
น้ำหนักเราก็จะได้เพิ่มขึ้น
อืม โอ้โฮอย่างงี้ก็สุดยอดเลย เอาอย่างงี้ค่ะลุงรวย ในส่วนของดินล่ะคะเราใส่ Aminex ไปแล้วเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของดินบ้างไหม
ผมว่าช่วยได้มั้งครับต้องช่วยได้
อืม
คือว่าที่น้ำขังที่อะไรนี่คือว่ามันเปรียบเทียบไม่เหมือนยูเรียปุ๊บมันจะเสียเลย
ค่ะ อืม
ขนาดของน้องสาวใส่ยูเรียน้ำขังนี่ขนาดไขออก
ไถน้ำออกด้วย
ยังเสีย นี่ขังไว้ไม่ได้ไขเลยปล่อยมันแห้งไป
อืม อือฮึ
เนี่ยไม่เสียเนี่ยดูได้เลย
โอ้โฮ
มีขึ้นมา
ความเปรียบเทียบชัดเจนขนาดนี้เลยนะ
ครับ
วันหลังนี่จะแนะนำน้องสาวใช้มั่งไหมคะเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็น้องสาวมันยังไม่เห็น
อ๋อเหรอ
คือว่าเราใช้มันก็หาว่าเรามาใช้ เขาปุ๋ยอะไรมาให้ใช้บอกว่าใช้เถอะกูใช้บอกงั้นก็บอกกับมัน
เออ อา
ก็บอกกันแล้วเดี๋ยวไปดู
อ๋อตอนนี้เริ่มท้าทายให้มาดูแล้วใช่ไหมคะ
บอกว่า แต่ท้าทายมาดูว่าขึ้นดีแล้ว <laughs> ขึ้นดีท้าทายมาดู
<laughs> ถ้าอย่างงั้น <chuckles> โอ้เยี่ยมมาเลยนะคะถ้าอย่างงั้นท้ายนี้อยากให้ลุงรวยฝากอะไรถึงเกษตรกรทางบ้านที่กำลังเอ๊ะคิดว่าจะปลูกอ้อยเนี่ยจะเอาอะไรมารองพื้นดีฝากสักนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าจะปลูกอ้อยก็ของไอ้เอา ไอ้ปุ๋ย
อะมิแนก
อามีแนกมาใช้รองพื้นเลยครับเราไม่ต้องใช้ดูยูเรียรองพื้น
จ้ะ
ใช้อามีแม็กเนี่ยรองพื้นเนี่ยมันจะดีฝนตกน้ำขังจะไม่เสีย
ไม่เสียเลย
ครับ เพราะใช้มาแล้วว่าฝนตกอะไรไม่ต้องไขออกมันแห้งไปเองก็ไม่เสีย <laughs>
<laughs> แล้วหนอลำต้นอะไรเป็นไง
หน่อลำต้นมันก็ขึ้นมาอ้วน ใช้ได้อ้วนหน่อใหญ่
อือฮึ
อัน
อะฮะ
ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงรวยมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆกันในวันนี้นะคะในช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรคนเก่งที่ไหนมีเทคนิคอะไรมาฝากกันคอยติดตามชมค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
เกษตรร่ำรวย